ใช่ไหมโมซา
คุณนามิฉันเดินป่าเราไปแก
เออ
อ่ะเราลืมเอาคอออก
เออคุณดีมคะ เราหมดคำจะพูด
ล่ำบึกไปก็เท่านั้น
จุดจุดจุด ไม่เห็นเขาหล่อกว่าฤาษีฉัน สวยมากเลยค่ะ
เฮ้ยชุดคุณก็คือกับพวกเขาอยู่นะ
จ้าทิ้งจาเหรอ พวกคุณเป็นจ้าทิ้งจา
จ๊ะทิงจาคุณคนเรียก คุณดีมว่าเขาเรียกพวกคุณว่าจ๊ะทิงจา
แก่มาก
อ๋ออันนี้คือเราขึ้นเรือมาใช่ไหมแล้วเราก็เข้ามายังเกาะนี้ เราตลกไอ้ฉลามเนี่ยมันตลกอะดูดิฟันแบบแอะแฮ แอะแฮโอ้มีคนฝึก raptor ด้วยอะ raptor ดูเชื่องมากส่วนตัวนี้ยังไม่เชื่อง
นี่ checkpoint ป่ะเนี่ย
ชอบว่ะ จระเข้แล้วก็เพื่อนของเขาอุ๊ยคุณมีนอันนี้คืองู
จะต้องเป็นขอนลอยแน่ๆเลย 555
คุณเห็นงูปะ อันนี้คือปากงูอันนั้นคือลำตัวของงูใช่ไหมคะเดะ
อืมไม่น่าใช่
<laughs>
<laughs> คุณขำเราเหรอ
ลำตัวเขาดู เหมือนต้นไม้เลยเนอะ
ยังไงก็ตามไม่น่าใช่
น้องงูไงเนี่ยโถ อู้ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาว
คุยยาว
ฮะ ฮะ
คุย
เลิก
คุย
ยาว
เรื่อง
นะอี
ทั้งคืนคุยทั้ง
เยอะเรื่องมันเยอะ
เพลงนั้น
คุย
คืน
อันนี้มันไหน
ยาวไงคุยกันยาวๆ
น่าเกลียดมากนั่นตัวอะไรอะคุณนาวิ
<laughs>
ไม่น่ารักเหรอ แล้วทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้วะตัวอะไรอ่ะเราไม่รู้อ่ะ
ไก่งวงฮะ
ไก่งวง
ไก่
มันคือ OV Raptor
อะไรก็ไม่รู้ เว้ยมีสเตโก
ไม่ใช่
สเตโกเซราทอป
เออใช่
ตัวตรงหรือ
น่าจะ
ฮะ
ก๊อปจูราสสิกมาเลยอะ
550
อะไรอ่ะ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
มันคือพันธุ์ผสมของไอ้นี่เกมไอ้จูราสสิกพาร์คอ่ะ